เรียนพละศึกษา
ชอบพละ
พละ
โอ้ก็เข้า
สายกีฬาสายกีฬา
ช้างกี้เล่นเล่นกีฬาที่โรงเรียนเล่นกีฬาอะไรบ้างครับ
ฟุตบอล บาสเกตบอล แล้วก็วอลเลย์บอล
วอลเลย์บอล
ฟุตบอล บาสเกตบอล วอลเลย์บอล
ออกเสียงดีกว่าพวกเราทั้งสามคน
ถ้าถ้าพี่โคตีเราจะออกเสียงว่าไงลูก
พี่ก็
พี่โคจี
อันนี้นี่นี่
อ่าครูง้อล่ะลูก
ครู
ครูง้อ
เออเป็นคนเกาหลีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
คนเกาหลี
แล้วเมื่อกี้ได้ยินว่าครูงงหรือครูงอฮะ
เดี๋ยวพูดอีกที
อีกทีอีกทีสิ
พูดอีกที
ครูเหรอ
ครูง้อแล้วคนซ้ายมือพี่พลากุ้งลูกสะกดว่า
พี่พลากลง
นี่ นี่ นี่นี่ขอขอคนนี้ ขอคนนี้ด้วยคนนี้
เอาพี่
ขอคนนี้ด้วย
พี่ซุป
นี่
พี่สลุปพี่สลุป
แล้วชื่อรายการเราชื่อว่ารายการ
ซุปเปอร์เทรน
นี่ ออกอากาศช่องอะไรลูก
เวิร์คพอยท์
โอ้โห
อยู่เป็นอยู่เป็น
เวิร์คพอย
เอออยู่เป็น
เลย